สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังเลขเด่นเลขดังหวยซอง มาวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงในงวดนี้ วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว สาวตกเป็นเหยื่อแก๊งพัสดุเก็บเงินปลายทาง เปิดกล่องเจอรูปธูปไอ้ไข่ จุด ดวงจุดวัดดวงได้เลข สาวโพสต์เตือนภัยตกเป็นเหยื่อแก๊งส่งพัสดุเก็บเงินปลายทางเปิดกล่องเจอธูปไอ้ไข่ลองจุดวัดดวงได้เลขเจ็ดเจ็ดศูนย์หก จากกรณีหญิงสาวคนหนึ่งโพสต์ภาพและข้อความลงเฟซบุ๊กกลุ่มข่าวสารคนไทรน้อยโพสต์เตือนภัยหลังจาก เจอพัสดุมาส่งและเก็บเงินปลายทาง ไปหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทซึ่งไม่ทราบว่าใครเป็นคนส่งมาเมื่อลองติดต่อบริษัทขนส่ง ก็ได้รับแจ้งให้โทรศัพท์ไปตามเบอร์คนส่งที่อยู่บนกล่องพัสดุแต่ไม่สามารถโทรได้เพราะมีเพียงเลขเก้าตัว ล่าสุด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้ลงพื้นที่บริเวณโรงงานชุบโลหะเลขที่ สองสี่ทับสองหนึ่ง ถึง ยี่สิบสอง ซอยวัดคลองตาคล้อยตำบลไทรน้อยอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีเพื่อสอบถามกรณีดังกล่าวพบว่ากล่องพัสดุมีการเขียนข้อความเสริมมงคลเจ็ดแปดเก้าจ่าหน้ากล่องชื่อผู้รับนางสาวอันธิกา โดยภายในกล่องดังกล่าวมีแหวนเด็กเล่นหนึ่งวงธูปไอ้ไข่หนึ่งอันคาถาเงินล้านหลวงปู่ฤาษีลิงดำหนึ่งแผ่น ซึ่งเจ้าหน้าที่ส่งพัสดุนำมาส่งให้ที่โรงงานดังกล่าวและเรียกเก็บเงินจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนางณภัส พรอายุห้าสิบเก้าปีแม่ของนางสาวอันธิกาหลังจากได้รับพัสดุได้มีการสอบถามลูกสาวปรากฏว่าไม่มีการสั่งซื้อแต่อย่างใดจึงได้นำมาโพสต์เตือนภัยในกลุ่มดังกล่าวปรากฏว่า มีผู้เสียหายที่ถูกหลอกในลักษณะเดียวกันหลายรายนางสาวอันธิกาผู้เสียหายกล่าวว่าของได้มาส่งเมื่อวานก่อน ตนไม่ได้อยู่บ้านแม่ของตนก็มารับของแทนโดยปกติเวลาสั่งของตนก็บอกกับคนที่บ้านไว้ แต่อยู่ดีๆของกล่องนี้ก็มาส่งพร้อมเรียกเก็บเงินปลายทางที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาท หลังจากตนกลับมาถึงบ้านทางแม่ของถามตนว่าตนสั่งของอะไรมาตนก็ตอบกลับไปว่าไม่ได้สั่ง หลังจากนั้นจึงเปิดกล่องออกมาดูก็พบแหวนหนึ่งวงและ ธูปไอ้ไข่พร้อมคาถาหนึ่งล้านของหลวงปู่ฤาษีลิงดำต่อมาตนจึงได้โพสต์เตือนภัยลงกลุ่ม เฟซบุ๊ก ชื่อข่าวสารคนไทรน้อย หลังจากนั้นก็มีผู้คนในโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากว่าเคยโดนหลอกเหมือนกันส่วนมากจะเจอแบบไม่อยู่บ้านแล้วมีคนรับแทน สุดท้ายจึงฝากเตือนเวลาสั่งของให้บอกคนที่บ้านก่อนว่าสั่งอะไรไว้ มีเก็บเงินปลายทางหรือรับของเลยถ้าไม่ใช่ของเราที่สั่งก็ไม่อยากให้รับไว้ ให้ของตีกลับไปเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียตังฟรี ถึงจะเป็นเพียงแค่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท ตนก็เสียความรู้สึกที่โดนแบบนี้ ด้านนางณภัสแม่ผู้เสียหายกล่าวว่า วันที่ของมาส่งตนจ่ายเงินไปหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้รับไอ้ไข่มาเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ตนจึงเปิดดูก็พบแหวน ไอ้ไข่กับแหวนพร้อมด้วยคาถาเงินล้าน ตนจึงลองเสี่ยงดวงจุดธูปไอ้ไข่ หวังโชคโดยธูปไอ้ไข่นั้นให้เลข เจ็ดเจ็ดศูนย์หก ซึ่งตนจะลองเสี่ยงโชคในงวดนี้ดู ถ้าตนถูกหวยก็ต้องชมคนที่เอามาส่ง แต่ถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไร เพราะตนไม่เคยคิดอะไรมาก ให้เล่นแต่พอประมาณ เขาให้มาเผื่อให้โชคเราไหนๆก็ส่งมาแล้วก็ลองเสี่ยงทายดูสักหน่อย เอาก็เป็นเรื่องหวยเป็นเรื่องเลขเป็นเรื่องไอ้ไข่ เจ็ดเจ็ดศูนย์หก ย้ำๆเสี่ยงได้เสี่ยงแต่พอดีอย่าเสี่ยงเยอะ เขาส่งมาให้แล้วว่าอย่างนั้น ครับหากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในคลิปต่อไปสวัสดีครับ